สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนงรัตน์ จินดานิน อยู่ม.5/11 เลขที่ 29 นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการที่เรานะคะ ยกให้คนคนหนึ่งนะคะ เป็นโลกทั้งใบของตัวเราเลย การที่เรานะคะ เลือกให้คนคนหนึ่งนะคะ เป็นโลกทั้งใบของเรา เหมือนว่าเขาเข้ามาเป็นความสุข แล้วก็เข้ามาเป็นความทุกข์ของเราด้วยค่ะ บางทีการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันนะคะ เราอาจจะเบื่อที่ว่าเราต้องใช้ชีวิตคนเดียว ไม่มีแฟน ไม่มีเพื่อน หรือบางทีก็ไม่ได้มีครอบครัวแล้ว การที่มีใครสักคนนึงเข้ามาในชีวิตเราทำให้เรารู้สึกว่าเขาเข้ามาเติมเต็มอะไรหลายๆอย่าง ความสัมพันธ์มีหลายรูป แบบ
Jets kick.
ไม่ว่าจะเป็นแฟน เพื่อน หรือว่าคนในครอบครัว แต่ส่วนใหญ่นะคะ คนที่เรายกให้เป็นโลกทั้งใบเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นในรูปแบบแฟนมากกว่า ความสัมพันธ์แบบแฟนนะคะ มันมีอยู่หลายรูปแบบ บางทีก็อาจจะมีความสัมพันธ์แบบ toxic ความสัมพันธ์แบบมีความสุข ความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือคนคุยกัน ที่ทำตัวเหมือนแฟนก็ได้ การที่เรานะคะ ให้เขามาเป็นโลกทั้งใบ มันเหมือนแบบ เรายกความสุขของเรานะคะ ให้เขาไปแล้ว เขาเหมือนไปทำความสุข เป็นนู่นเป็นนี่ พาเราไปนู่นไปนี่ทำนู่นนี่ทุกอย่าง แต่เราไม่รู้เลยถ้าวันหนึ่งที่เราไม่มีเขาแล้วจริงๆ เราจะยังมีความสุขแบบนี้อยู่ไหม บางทีหลายๆอย่างที่เราทำด้วยกัน สร้างความทรงจำให้เรามากมายเลย ส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคซึมเศร้า ก็มักจะมาจากการที่เราเป็นแฟนกับใครสักคนหนึ่งแล้วเรายกให้เขาเป็นโลกทั้งใบจนลืมรักตัวเองมากกว่า การที่เราไม่รักตัวเองในความสัมพันธ์และเลือกที่จะให้คนหนึ่งเป็นโลกทั้งใบ มันก็ยากที่เราจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบเข้าใจกันซึ่งกันและกันได้ บางทีโลกของเราอาจจะมีแค่เขา เราไม่ได้มีเพื่อนมีครอบครัว เรามีสังคมที่เป็นเขาคนเดียว กลับบ้านมาก็เจอเขา อะไรอะไรก็เขา แต่ถ้าเขามีสังคมอีกแบบนึง มีสังคมเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อน มีสังคมครอบครัว แล้วก็หลายๆคน คนนี้ที่ทำงานที่เขาต้องดูแล ถ้าเราเรียกร้องหรืออยากได้เวลาจากเขามากเกินไป หรือเราไม่ได้ มันก็จะเหมือนว่าเขาไม่สามารถเติมเต็มความสุขตรงนี้ให้เราได้ ก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ทะเลาะกันไปอีก ไม่ว่าเราจะอยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์แบบไหน เราก็สามารถมีความสุขได้ ถ้าเราเลือกที่จะรักใครเรารัก ตัวเองไปด้วย
Jets kick.
ผู้หญิงบางคนหรือผู้ชายบางคนที่ยกให้เขาเป็นโลกทั้งใบ เพราะเราไม่สามารถหาความสุขให้ตัวเองได้ด้วยตัวเอง เราต้องการที่จะให้คนอื่นมาเติมเต็มความสุขให้เรา มีความสุขที่เขาดูแล มีความสุขที่เขาเอาใจใส่ มีความสุขที่เขาทำนู่นนี่นั่นให้ เพราะบางทีเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง แต่การที่เราเลือกที่จะตัดสินใจแบบนี้ มันค่อนข้างจะผิดพอสมควรกับความสัมพันธ์ที่เป็น toxic กับคนบางคนเขาเข้ามาหาเราเพื่อแค่จะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะมีความจริงใจกับเราจริงๆ การที่เราเลือกเขาให้มาเป็นโลกทั้งใบแบบนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะยากในการตัดความสัมพันธ์ ของทั้งคู่บางคนโดนทำร้ายร่างกาย บางคนโดนเอาเปรียบทางการเงิน บางคนผู้หญิงต้องเป็นคนทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่แค่เราเลือกที่อยากจะมีเขาเพียงเพราะว่า เรามีเขาเพราะเรามีความสุข เราจะมองเห็นว่าเขาเป็นทั้งโลกทั้งใบ เป็นทั้งความรักความสุข ความนู่นนี่นั่นของเราเลย เรารักเขาจนมองข้ามเปลือกนอก เช่นถ้าเขาติดยา เขาเสพยา เขาเล่นการพนัน เราสามารถมองข้ามเรื่องพวกนี้ได้ ผู้หญิงสามารถที่จะอดทนจนถึงขีดจำกัดของตัวเองได้ แต่กับบางคนก็ยอมที่จะอยู่กับความทุกข์ แลกกับความสุขเล็กๆน้อยๆ แค่เรามีเขาในทุกๆวันก็พอ ในความเป็นจริงเราสามารถหาความสุขได้หลายๆทางนะคะ เราสามารถหาความสุขได้ ด้วยการที่เราออกไปเที่ยวคนเดียว ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อน หรือแม้ถ้าเราไม่มีเพื่อน ไม่มีครอบครัวที่เราต้องดูแล มีตัวเราเองอยู่คนเดียว เราสามารถหาความสุข ให้ตัวเองได้หลายทางเลย เช่นการเลี้ยงสุนัข การเลี้ยงแมว หรือการทำชีวิตประจำวันให้ มีความสุข แล้วก็แฮปปี้มากยิ่งขึ้น นอกจากเรื่องการทำงานหรือการเรียน แต่เรื่องที่ละเอียดอ่อนแบบนี้พูดง่ายแต่ทำยากนะคะ
Gets kick.
และหลายๆคนไม่สามารถที่จะรักตัวเองได้ 100% หลังจากที่โดนใครทิ้งมา ถ้าครั้งหนึ่งเขาเป็นโลกทั้งใบของเราแล้ว เมื่อเขาหายไปหรือจากเราไป มันจะเหมือนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเรามันหายไปในพริบตาเลย ไม่มีใครที่จะลุกแล้วก็ฟื้นตัวเองขึ้นมาใหม่ได้หรอกนะคะ บางคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้า เพราะแบบสูญเสียใครบางคนไป มันเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากๆ เราต้องใช้เวลาระยะเวลาตรงนี้ที่จะแบบว่าปรับความรู้สึกของเราเองให้มันมั่นคงแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้น งั้นเรามาพูดถึงเรื่องที่ถ้าเราโดนคนที่เขาเป็นโรคทั้งใบของเรา หรือแฟนเราหรือใครนะคะ ที่สูญเสียหรือจากหรือทิ้งเราไปนะคะ เราควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี อย่างแรกเลยนะคะ ต้องมองว่าวัฏจักรของมนุษย์นะคะ ไม่มีใครสามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตเลย แม้แต่ตัวเราเองนะคะ เราก็ไม่สามารถอยู่กับใครได้ตลอดชีวิตเหมือนกัน การที่เราเกิดมาบนโลกนี้ อายุขัยเราก็มีทุกคนนะคะ ไม่มีใครสามารถอยู่กับเราได้ตลอด เราต้องเข้าใจตรงนี้เป็นอย่างแรกเลย แต่ว่าเราก็สามารถใช้ชีวิตทุกๆวันให้มันคุ้มกับอายุขัย แล้วก็มีความสุข ความทุกข์ปะปนกันไปนะคะ ให้มากขึ้นเลย การที่ใครคนหนึ่งทิ้งเราไปนะคะ มันไม่หมายถึงว่าเราจำเป็นต้องทิ้งตัวเองนะคะ บางทีนะคะ เรารักตัวเองในแบบที่ไม่ต้องให้คนอื่น มาเห็น มารับรู้ก็ได้ว่าเรารักตัวเองแบบไหน ว่าเราเข้าใจตัวเองมากเท่าไหร่ บางทีที่เราอธิบายอะไรไปนะคะ ถ้าคนที่เขาไม่ได้รักหรือไม่ได้อยากอยู่กับเราแล้วนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะดึงเขาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ การฟื้นฟูตัวเองนะคะ หลังจากที่โดนคนอื่นทิ้ง หรือว่าคนที่เป็นโรคทั้งใบของเราเนี่ยเสียไปแล้วเนี่ย ค่อนข้างยากพอสมควรเลย ระยะเวลาของแต่ละคนนะคะ ไม่เท่ากันเลย บางคนระยะเวลาแค่แป๊บเดียว เราก็ สามารถที่จะลืมเรื่องราว
Gets kick.
แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรกับมันได้แล้ว เอาจริงทุกๆคนนะคะ ไม่มีใครสามารถลืมเรื่องราวแย่ๆในชีวิตตัวเองได้หรอกค่ะ แล้วก็ไม่สามารถลืมใครสักคนหนึ่งในชีวิตได้ แต่เราสามารถเก็บมันมาเป็นแรงผลักดัน เก็บมันมาเป็นบทเรียนว่าเราไม่ควรทำอะไร หรือคิดอะไร ที่มันทำให้แบบ มันมีผลซ้ำกับเราแบบนั้นอีกแล้วอะ การที่เรานะคะเลือกที่จะออกมาเอง หรือว่าเขาเป็นคนออกไปเองนะคะ อยากให้เราคิดเลยว่ามันไม่ใช่ความผิดของใครเลยนะคะ บางทีบางคนเขาอาจจะนอกใจเราไป แต่บางทีนะคะ การที่เราไปโกรธแค้นหรือการที่เราไปเกลียดชัง เราอาจจะเป็นความทุกข์เองมากกว่านะคะ อันนี้คือความเป็นจริงที่อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ ไม่ได้พูดโลกสวยหรือว่าอะไรนะคะ เพราะตัวหนูเองก็ผ่านมาแล้ว ตรงนี้มาแล้วนะคะ ก็อยากให้เข้าใจเลยว่ามันยากจริงๆ แล้วก็เข้าใจคนที่เขากำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะ ในคนที่ ประมาณล้านคนเลยในโลกนะคะ การที่รักตัวเองกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือการฟื้นฟูสภาพจิตใจนะคะ ก็ค่อนข้างยากพอสมควร แต่มันยากก็ไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้นะคะ อันดับแรกเลยอยากให้เรายอมรับความจริงมากกว่า คนบางคนนะคะที่ยังรอเขา แม้เขาจะเป็นคนที่ไม่ดี คนที่แย่ แต่เพียงเพราะเขาเป็นโลกทั้งใบนะคะ ทำให้เรามีความสุขอะ ที่เรายังรอเขาเพราะเราคงคิดว่าเราไม่สามารถเจอคนแบบเขาได้อีกแล้วใช่ไหมคะ ความเป็นจริงเลยนะ ตัวหนูก็เองผ่านมาแล้วเหมือนกัน เอาจริงเราอาจจะคิดว่าเราไม่สามารถเจอคนแบบเขาได้อีก แต่ความเป็นจริงแล้วเราสามารถเจอคนที่ดีกว่าเขาได้อีกนะคะ คนเป็นล้านๆคนในโลก เราเจอเขาไม่ถึงเศษเสี้ยวนึงที่เรารู้จัก คนครึ่งโลกเลยด้วยซ้ำอะ บางทีนะคะ คนที่เข้ากับเราหรือคนที่มีสไตล์เดียวไลฟ์สไตล์ทัศนคติที่เข้ากับเรามากกว่าเขามันก็มีนะคะ แต่เข้าใจว่าตอนนั้นเรารัก เขา
Got the kick.
และเขาก็เป็นความสุข มันไม่มีใครอยากเสียคนที่เรารักและคนที่มีความสุขไปหรอก ตรงนี้อยากให้ทุกคนคิดเลยนะคะ แล้วก็ยอมรับความจริงในเรื่องตรงนี้ไปเลย ว่ากับคนบางคนนะคะ มันก็อาจจะใช่แล้ววนกลับมา หรือบางทีก็อาจจะไม่ใช่ ของเราเลยก็ได้ ถ้าเรายอมรับตรงนี้ การปล่อยใครสักคนไปอาจจะเป็นเรื่องดีๆในชีวิตเราก็ได้นะคะ ในเมื่อที่เราปล่อยเขาไปหรือเขาออกจากชีวิตเราไปเอง ก็อยากให้ทุกคนคิดทบทวนนะคะ ทุกๆอย่างเลยหลังจากที่เราไม่มีเขาแล้ว บางคนวางแผนไว้ว่าเดือนนี้เราไปทำอย่างนี้กับเขานะ เดือนนั้นเราจะไปเที่ยวกันนะ มีแผนแต่งงานนะ มีแผนมีลูกนะ แต่ในชีวิตของเราไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ อยากให้ทุกคนตั้งรับตรงนี้ไว้ให้ดีเลย ถึงแม้มันจะยากสักนิดนึง หรือไม่ได้ทำใจกระทันหันนะคะ อยากจะบอกเลยว่ายากมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ถึงสเต็ปที่ว่าเราจะทำยังไงดี ถ้าเราแบบโดนเคว้งหรือว่าเสียศูนย์ตรงนี้ไปเลยนะคะ บางคนเนี่ยเขาเป็นโรคซึมเศร้า หรือไม่ก็บางคนเขาจะแบบไม่มีแรงไปทำงาน ไม่มีแรงไปเรียนเลยนะคะ ก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองหลังจากที่เริ่มคิดว่าอยากจะทำอะไรให้ตัวเองมากกว่าดีกว่า เพราะตอนที่เรามีเขาเนี่ยเราก็อยากจะ ให้อะไรแต่กับเขาเนาะเรารักเขาแบบ อะไรอะไรกับเขาหมดเลยหลังจากนี้นะคะเราต้องหันมาโฟกัสที่ตัวเราเองได้แล้ว เราต้องคิดเลยอะว่าแบบเราจะทำยังไงดีให้ตัวเราอะมีความสุขมากกว่าเมื่อวานให้ได้ คนเรานะคะที่โดนใครทิ้งหรือสูญเสียคนที่ตัวเรารักเนี่ยมันไม่มีใครที่จะกลับมาแข็งแรงหรือหายเคว้งไม่สูญแบบเสียศูนย์อะมันน้อยมากๆเลยนะคะ บางคนถ้าเขารักตัวเองมากพอแล้วก็ไม่ได้ให้ความสนใจหรือความใส่ใจกับคนที่เรารักนะคะหรือคนที่เป็นโลกทั้งใบของเราเนี่ยมากเขาก็อาจจะเสียใจน้อยนิดนึงมากกว่าคนที่ เขา
Gets kick.
เหมือนอะไรอาวรณ์เรื่องพวกนี้นะคะแต่คนบางคนมีดวงไม่เท่ากันนะคะความรู้สึกของเรากับความรู้สึกของคนอื่นมันไม่สามารถเท่ากันได้บางทีเราอาจจะคิดว่าทำไมเราถึง move on หรือเราลืมเรื่องแย่ในชีวิตช้ากว่าคนอื่น ไม่ได้แปลว่าเราเดินหลังคนอื่นนะคะเราก็พยายามที่จะเดินตามเขาไปอยู่ แค่รอวันที่เรากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมดีกว่า เริ่มจากจุดหมายเล็กๆแล้วก็จุดอะไรหลายๆอย่างที่อยากให้เรานะคะ กลับมารักตัวเองมากขึ้น เราต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าเราสามารถที่จะลุกขึ้นด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่มีคนอื่น ต้องมาคอยพยุงเราอยู่ตลอดเวลาอย่างที่บอกไปตอนแรกว่ามันไม่มีใครอยู่กับเราตลอดนะคะ เราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด หาความสุขให้ตัวเองนะคะในแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลยบางคนชอบออกกำลังกายบางคนชอบทำนู่นทำนี่บางคนก็เรียนบางคนทำงานบางคนไม่รู้เลยว่าชีวิตเราอยากทำอะไรมากกว่าเพราะตอนมีเขาเราก็ใช้ชีวิตแต่กับเขาเนาะ บางคนไม่กล้าแม้แต่จะไปเที่ยวคนเดียวด้วยซ้ำนะคะเพราะที่ผ่านมาเราก็ไปกับเขาตลอดมีเขาไปรับไปส่งมีเขาไปด้วยกันตลอดไม่เคยต้องเดินทางเองคนเดียวเลย แต่บางทีนะคะอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเราจะคิดได้เองค่ะ ว่าถ้าไม่มีเขาแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในจุดเดิมที่เราต้องรอเขากลับมาทำอย่างนี้ให้ รอเขาคนเดียวเราสามารถลุกได้ด้วยตัวเองได้เลยเราสามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้เราอยากจะกินอะไรเราก็กินเราอยากจะทำอะไรเราทำเลยบางทีเราอยากจะไปดูหนังคนเดียว บางทีอยากจะไปกินข้าวคนเดียวให้เราลองใช้เลยค่ะลองใช้ชีวิตเลยลองลงมือทำเลย บางคนไม่กล้าแม้แต่จะทำเรื่องใหญ่ๆด้วยตัวเองคนเดียวนะคะแต่บางทีถ้าเรามั่นใจว่าตัวเองทำได้ เราก็ทำได้นะคะ ถึงมันจะรู้สึกแย่หรือท้อแท้แค่ไหนนะคะแต่สักวันหนึ่งเราจะลุกขึ้นได้ด้วยตัวเราเองค่ะอยากให้ทุกคนนะคะที่ตอนนี้ไม่ได้รักตัวเองหรือว่า อยากให้คนอื่นเป็นโลกทั้งใบอยู่นะคะ
Gets kick.
อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เรายกให้เขาเป็นโลกทั้งใบและเขาจะหายไปจากชีวิตเราบางคนอยู่กันถึงแก่เฒ่าหรือตายไปพร้อมกันเลยก็มี ใครนะคะที่กำลังยกให้เขาเป็นโลกทั้งใบอยากให้เรามองไปดีๆเลยว่าเราเนี่ยเลือกคนที่ถูกหรือคนที่ใช่เข้ามาคู่ควรในชีวิตของเราหรือยัง บางคนเขาไม่ได้มีแม้แต่อะไรหลายๆอย่างที่คู่ควรจะมา เป็นคนที่อยู่ในชีวิตเรามากพอคนที่เขาไม่ซื่อ สัตย์กับเราคนที่เขาไม่เคยที่จะ support เราเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ toxic หรือว่ายกให้ใครเป็นโลกทั้งใบอยู่ แล้วมันไม่ได้ทำให้เรามีความสุข หรือทำให้เรามีความทุกข์มากกว่า อยากให้ทุกคนรีบออกมา แล้วก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองนะคะ คนบางคนไม่กล้าแม้แต่จะเดินออกมา เพราะเพียงแค่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจอคนที่ดีกว่านี้ไหม เรารักใครเท่าเขาไม่ได้อีกแล้ว เชื่อเถอะนะคะ ว่าถ้าวันไหนที่คุณรักตัวเองมากพอ คุณจะมีความรักดีๆให้คนอื่นได้ หรือแม้ว่าถ้าคุณไม่มีแฟน หรือคุณไม่มีสามีเลย คุณจะสามารถขึ้นคานและใช้ชีวิตคนเดียวได้ ในการที่คุณทำงานหาเงิน แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้ตัวเองนะคะ ก้าวต่อไปข้างหน้าได้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ